สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาปั้นดินน้ำมันเป็นพยัญชนะในชื่อของเรากันนะคะ จะเป็นชื่อเล่นหรือชื่อจริงก็ได้นะคะ อุปกรณ์ ดินน้ำมัน ปากกาหรือสีเทียน กระดาษ ขั้นตอนแรกเราจะมาเขียนชื่อของเรากันก่อนนะคะเด็กๆ จากนั้นเรามาดูชื่อของเรากันนะคะ ว่ามีพยัญชนะอะไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้าง ในชื่อของคุณครูจะมีพยัญชนะมอม้า กอไก่ และดอเด็กนะคะ ต่อมาเรามาทำการนวดดินน้ำมันกันค่ะเด็กๆ การปั้นดินน้ำมันจะช่วยให้กล้ามเนื้อมือของเด็กๆแข็งแรงนะคะ เด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะ จากนั้นนำดินน้ำมันที่เราปั้นเป็นก้อนกลมๆมาคลึงเป็นเส้นตรง3เส้นค่ะ เมื่อเราได้ดินน้ำมันเป็นเส้นตรงแล้ว เราจะมาสร้างพยัญชนะกันค่ะ ตัวมอม้า เริ่มจากหมุนหัวกลมๆตั้งตรงลงมา โค้งหมุนหัวเฉียงลงตั้งตรงขึ้นไป ถ้าดินน้ำมันยาวเกินไป เด็กๆสามารถตัดออกได้นะคะ ต่อมาตัวกอไก่ เริ่มจากตั้งตรงขึ้นไป หยักเข้า หยักออก โค้งหลังคา ตั้งตรงลงมา และสุดท้ายตัวดอเด็กค่ะ เริ่มจากหมุนหัวกลมๆ เฉียงลง ตั้งขึ้น โค้งหลังคา ตั้งตรงลงมา เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ พยัญชนะในชื่อของคุณครู แล้วในชื่อของเด็กๆล่ะคะ มีพยัญชนะอะไรบ้าง เด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปผลงาน ส่งกลับมาให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ